โบราณสถานนะครับ วัดปราสาทอยุธยานะครับ วัดก็อยู่ตรงทางเข้าวัดเกาะแก้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับว่า ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงนะครับ ในส่วนของ โซนด้านล่างวิหารนะครับ ก่อนขึ้นวิหารก็จะเป็นแอ่งลงไปนะครับ น้ำเข้าแล้วนะครับ รอบในส่วนของ โบสถ์นะครับ ตัวนี้เป็นโบสถ์เดียวเลยนะครับ ตั้งอยู่ จุดเดียวเลยนะครับ ในในส่วนของวัดปราสาทอยุธยานะครับ ฝั่งทางเข้าอยู่ตรงต้นไม้นะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ก็อยู่กับแหล่งชุมชนนะครับ ติดถนนนะครับ ตรงข้ามทางรถไฟนะครับ น้ำเข้าเต็มพื้นที่นะครับ มาจากวัดใหญ่เจอทางรถไฟนะครับ เลี้ยวขวานะครับ ก็จะเจอวัดปราสาทนะครับ ตอนนี้เดือนตุลานะครับ น้ำเข้า ก็ตามรูปภาพอย่างที่เห็นนะครับ โบราณสถานอยุธยาหลายๆที่นะครับ ก็ไม่รอดนะครับ น้ำท่วมปีนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ หนักหนาสาหัสสากัน เหมือนเคยๆนะครับ อยุธยาสู้ๆ